ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ตามรถสองคันนี้ไปครับ เป็นรถหน่วยของนันทวันครับ วันนี้ได้ข่าวว่ามาแถวสังขะคันหนึ่งครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็แถวศีขอครับ อยู่โซนเดียวกัน เดี๋ยวผมจะวิ่งทางลัดครับ จะวิ่งทางลัดจากเขตอำเภอปราสาทครับ จะเข้าลำดวน ลัดทุ่งนาบ้างอะไรบ้างครับ เพื่อไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้ชมกันวันนี้ครับ ไม่ทราบว่าไปเจอหน่วยไหนครับวันนี้ เจอหน่วยไหนก็เอาครับ เพราะว่าเส้นที่จะไปเนี่ยมันอยู่โซนเดียวกันครับ ไม่รู้ว่าไปหาคันไหนเจอครับ คันหนึ่งก็อยู่แถวจันแวน อีกคันหนึ่งก็อยู่แถวตำบลหนองเหล็ก ศีขอครับ ผมไม่ได้วิ่งเส้นหลักครับ ผมวิ่งเส้นทางลัด ลัดทุ่งนาบ้าง ลูกรังบ้าง ไปเรื่อยๆ ครับ เลาะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอครับ ซึ่งพิกัดจากบ้านผมมาก็ ถ้าวิ่งทางลัดก็ประมาณ 50 กิโล ถ้าวิ่งสายเมนหลักนี่ก็ไกลอยู่ครับ ครับ วันนี้ก็มารายงานตัวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปถึงงานยังไง เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ อีกทีหนึ่งครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ